ให้เสียงพากย์โดย Kineki
รักษาคำพูดเอาไว้ให้ดี คิดว่าจะให้คำว่านิรันดร์กับฉันได้งั้นเหรอ
ฮะ แน่นอนอยู่แล้ว จริงด้วยสิ งั้นก็ขอให้ช่วยหน่อย
หืม อะเอ๊ะ เธอให้แหวนกับฉันเลยเหรอ
ก็หมายถึงรักชั่วนิรันดร์ยังไงล่ะครับ
นี่เธอตกลงอยากให้ฉันเป็นภรรยาของเธอสินะ
เพื่อรักษาคำพูดของท่านโชกุนยอมทุกสิ่งอยู่แล้วล่ะครับ
ถ้าเธอพูดขนาดนั้นแล้วก็ ฉันยังเป็นของเธอชั่วนิรันดร์ตลอดไปเลย
ได้เลยครับท่านโชกุน
เรียกฉันว่าเอสิ เรามาเป็นสามีภรรยากันแล้วนะ
เออได้ครับ เอ
แบบนี้ฉันต้องฝึกเป็นแม่ศรีเรือนแล้วสินะ ฉันจะพยายามให้เต็มที่ไปเลย